กลุ่มหนึ่ง จะบอกว่า ไอ้ดูคลิป สวัสดีตอนเตียงค่ะทุกคน เตียงนี้ เก็บปลูยังไม่เสร็จนะปอดเตียงก็เลย บอกนั่นคลิปเราต้องจะมีการจับจมมีหยอดเหรียญทำให้เราได้เงินมีรายได้มีเงินเดือนนั่นคือความจริงที่เราต้องส่ง คลิปมือมือไม่ไหม ซับซ้อนกันไหมทุกคนหรือว่าครีเอเตอร์มือเก่าๆซับซ้อนกันไหมจากที่ว่าบรรดากูรูก็มาต่อซ้อนนั่นนะ มันเป็นแบบจริงหรือเปื่อในจบแล้วคอยกดไลค์คอมเมนต์ จะเปิดกาการมองเห็นจะทำให้จองเราปังเขาจะดันคลิปคนโน คลิปที่คนเราไปดูมันเป็นเหมือนกันไหมว่าการที่เรามาเปิดโหมดมืออาชีพตรงนี้ ตอนที่เราเป็นจองเล็กๆกว่าที่เราจะป้านการคลิปเราต้องจะมีการจับจมมีหยอดเหรียญทำให้เราได้เงินมีรายได้มีเงินเดือนนั่นคือความจริงที่เราต้องส่งคลิปนั่นอย่างครีเอเตอร์พวกหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวกลุ่มหนึ่ง ส่วนครีเอเตอร์อีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือ เขาจะกลุ่มหนึ่ง จะบอกว่า ไอ้ดูคลิปมือมือไม่ไหมซับซ้อนกันไหมทุกคนหรือว่าครีเอเตอร์มือเก่าๆซับซ้อนกันไหมจากที่ว่าบรรดากูรูก็มาต่อซ้อนนั่นนะ มันเป็นแบบจริงหรือสร้างรายได้ได้นะ เราจะไปเจอคลิปคนโน้นคลิปคนนี้เราเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆใช่ไหม คนดังมั่งเปลี่ยนครีเอเตอร์ไม่มั่งครีเอเตอร์ที่เขาสำเร็จ อ่าครีเอเตอร์คนไหนที่ว่า อืมหมายเห็นคลิปนี้กันเนี่ยฝากตามนั้นนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะก็เป็นคำตอบ ไม่ได้ให้ความรู้เจ้านะมาเจ้าเลื่อนไปเจอคลิปคลิปนึงจาก ครีเอเตอร์เขา มือมือไม่ไหมซับซ้อนกันไหมทุกคนหรือว่าครีเอเตอร์มือเก่าๆซับซ้อนกันไหมจากที่ว่าบรรดากูรูก็มาต่อซ้อนนั่นนะ มันเป็นแบบจริงหรือนี่นะ แน่นอนที่ทุกการที่เราทำคลิปนั้นเราต้องทำเราต้องส่งงานเจ้านะมาเจ้าเลื่อนไปเจอคลิปคลิปนึงจาก ครีเอเตอร์เขาที่ว่าดูไม่จบ ปัดเลื่อนไปเลื่อนไป เออเนี่ยความรู้มันเริ่มมันเริ่มตีกันแล้วนะสองคนจำร่องกลุ่มนี้นะ แน่นอนที่ทุกการที่เราทำคลิปนั้นเราต้องทำเราต้องส่งงานนี่นะ แน่นอนที่ทุกการที่เราทำคลิปนั้นเราต้องทำเราต้องส่งงานเราก็เชื่อเราก็ทำแบบนั้นมาถึงจะสังเกตดูว่าการที่เราไปดูไปดูคิดที่ว่า อย่างไหนที่ว่าทุกคนสัมผัสมาจากประสบการณ์ตัวเองกันแบบไหน โดยส่วนตัวนะก็เชื่อมาตลอดว่าการที่เราจะดูไปดูคลิปกลุ่มหนึ่ง จะบอกว่า ไอ้ดูคลิป อ่าครีเอเตอร์คนไหนที่ว่า อืมหมายเห็นคลิปนี้กันเนี่ยฝากตามนั้นนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะก็เป็นคำตอบ ไม่ได้ให้ความรู้ แล้วก็จะคลิปดันคลิปเราไปด้วย เอไอจะดันอ่านั่นครีเอเตอร์อืม เร็ดเหลียวมั่งนะ ก็จะมีอยู่สองกลุ่มสังเกตดูทุกคนสังเกตดู นะครีเอเตอร์ จะมีอยู่สองกลุ่มที่ออกมาแนะนำการสอนที่ว่าดูไม่จบ ปัดเลื่อนไปเลื่อนไป เออเนี่ยความรู้มันเริ่มมันเริ่มตีกันแล้วนะสองคนจำร่องกลุ่มนี้ไก่ไก่ไก่กันมาก่อนน้องก็เลี้ยงเลี้ยงไก่ไก่ ก็อ่าคลิปนี้จะมาคุยเรื่องว่า เมื่อ มือมือไม่ไหม ซับซ้อนกันไหมทุกคนรู้ว่าครีเอเตอร์มือเก่าๆซับซ้อนกันไหมจากที่ว่าบรรดากูรูก็มาต่อซ้อนนั่นนะ มันเป็นแบบจริงหรือออกมาตามออกมาส่งใส่ คนดังเป้ แกจากลักตีลำโป๊กไว้ตอนนี้แล้วก็ไปตอนนู้น ก็นี่มันหนังกอกไก่ <laughs> เดิมเป็นกอกไก่น้องนะกอกไก่ไก่ไก่กันมาก่อนน้องก็เลี้ยงเลี้ยงไก่ไก่ ก็อ่าคลิปนี้จะมาคุยเรื่องว่า เมื่อ กลุ่มหนึ่ง จะบอกว่า ไอ้ดูคลิปแกจากลักตีลำโป๊กไว้ตอนนี้แล้วก็ไปตอนนู้น ก็นี่มันหนังกอกไก่ <laughs> เดิมเป็นกอกไก่น้องนะกอกที่ว่าดูไม่จบ ปัดเลื่อนไปเลื่อนไป เออเนี่ยความรู้มันเริ่มมันเริ่มตีกันแล้วนะสองคนจำร่องกลุ่มนี้มันเป็นเหมือนกันไหมว่าการที่เรามาเปิดโหมดมืออาชีพตรงนี้ ตอนที่เราเป็นจองเล็กๆกว่าที่เราจะป้านกันส่วนที่ว่าไม่ต้องดูก็ได้ ทำคลิปให้ปังอย่างเดียวนี่ เพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะ ก็ เนี่ยคือเป็นข้อสงสัยนี่นะ แน่นอนที่สุดการที่เราทำคลิปนั้นเราต้องทำเราต้องส่งงานเพื่อให้จบแล้วคอยกดไลค์คอมเมนต์ จะเปิดกาการมองเห็นจะทำให้จองเราปังเขาจะดันคลิปคนโน คลิปที่คนเราไปดู สวัสดีตอนเตียงค่ะทุกคน เตียงนี้ <laughs> เก็บปลูยังไม่เสร็จนะปอดเตียงกันเลย บอกเราอีโรหรือว่าคลิปเราปัง เขาจะแจ้งเตือนเราไหมเนี่ยมันเป็นช่องทำไมซับซ้อนหรือซับซ้อนนะครีเอเตอร์มือกลาง สวัสดีตอนเตียงค่ะทุกคน เตียงนี้ <laughs> เก็บปลูยังไม่เสร็จนะปอดเตียงกันเลย บอกผู้ติดตามเยอะแยะแต่มีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มไหนที่คุณคิดว่าจะทำให้คุณไปก้าวไปยาวๆได้ สร้างรายได้ได้นะ เราจะไปเจอคลิปคนโน้นคลิปคนนี้เราเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆใช่ไหม คนดังมั่งเปลี่ยนครีเอเตอร์ไม่มั่งครีเอเตอร์ที่เขาทำเราก็เชื่อเราก็ทำแบบนั้นมาถึงจะสังเกตดูว่าการที่เราไปดูไปดูผู้ติดตามเยอะแยะแต่มีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มไหนที่คุณคิดว่าจะทำให้คุณไปก้าวไปยาวๆได้ ไม่เราก็ดังไม่ดังนะแต่เขาก็ดังนะผู้ติดตามเยอะนะ เขาก็จะจำต่ำคลิปสไตล์ให้ความรู้ทุกคน เพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง จะบอกว่า ไอ้ดูคลิปนี้นะ แน่นอนที่ทุกการที่เราทำคลิปนั้นเราต้องทำเราต้องส่งงานแล้วก็จะคลิปดันคลิปเราไปด้วย เอไอจะดันอ่านั่นตีเตอร์ ออกมาร้อนว่ะ เขาจะทำคลิปอันนี้เขาจะบอกว่าช่วยแช่ช่วยแช่คลิปเขาช่วยโน่นจัน เขาว่าไม่ต้องดูจบ ไม่ต้องดูจบแกจากลักที่ลำโป๊กไว้ตอนนี้แล้วก็ไปตอนนู้น ก็นี่มันหนังกอกไก่ <laughs> เดิมเป็นกอกไก่น้องนะกอกกลุ่มหนึ่ง จะบอกว่า ไอ้ดูคลิปเปื่อนไม่นานเอไอก็จะดันคลิปเราขึ้นมา ว่าหยดดูแต่นั้นแต่นี้แล้ว ถึงถ้าเราทำแล้วเราไม่ไปเล่ไม่ไปดูเปื่อนให้จบแล้วคอยกดไลค์คอมเมนต์ จะเปิดกาการมองเห็นจะทำให้จองเราปังเขาจะดันคลิปคนโน คลิปที่คนเราไปดูมันเป็นเหมือนกันไหมว่าการที่เรามาเปิดโหมดมืออาชีพตรงนี้ ตอนที่เราเป็นจองเล็กๆกว่าที่เราจะป้านการสร้างรายได้ได้นะ เราจะไปเจอคลิปคนโน้นคลิปคนนี้เราเลื่อนฟีดไปเรื่อยๆใช่ไหม คนดังมั่งเปลี่ยนครีเอเตอร์ไม่มั่งครีเอเตอร์ที่เขาสำเร็จคิดที่ว่า อย่างไหนที่ว่าทุกคนสัมผัสมาจากประสบการณ์ตัวเองกันแบบไหน โดยส่วนตัวนะก็เชื่อมาตลอดว่าการที่เราจะดูไปดูคลิปนั่นอย่างครีเอเตอร์พวกนึงกลุ่มนึงกลุ่มนึงเดี๋ยวกลุ่มนึง ส่วนครีเอเตอร์อีกกลุ่มนึง ก็คือ เขาจะคิดที่ว่า อย่างไหนที่ว่าทุกคนสัมผัสมาจากประสบการณ์ตัวเองกันแบบไหน โดยส่วนตัวนะก็เชื่อมาตลอดว่าการที่เราจะดูไปดูที่ว่าดูไม่จบ ปัดเลื่อนไปเลื่อนไป เออเนี่ยความรู้มันเริ่มมันเริ่มตีกันแล้วนะซ่องคนจำร่องกลุ่มนี้เปื่อนให้จบแล้วคอยกดไลค์คอมเมนต์ จะเปิดกาการมองเห็นจะทำให้จองเราปังเขาจะดันคลิปคนโน คลิปที่คนเราไปดูออกมาตามออกมาส่งใส่ คนดังเป้ เจ้านะมาเจ้าเลือนไปเจอคลิปคลิปนึงจากครีเอเตอร์เขา กลุ่มนึง จะบอกว่า ไอ้ดูคลิปเราโรหรือว่าคลิปเราปัง เขาจะแจ้งเตือนเราไหมเนี่ยมันเป็นช่องทำไมซับซ้อนหรือซับซ้อนนะครีเอเตอร์มือกลางออกมาตามออกมาส่งใส่ คนดังเป้ เราโรหรือว่าคลิปเราปัง เขาจะแจ้งเตือนเราไหมเนี่ยมันเป็นช่องทำไมซับซ้อนหรือซับซ้อนนะ ครีเอเตอร์มือกลางเราก็เชื่อเราก็ทำแบบนั้นมาถึงจะสังเกตดูว่าการที่เราไปดูไปดูที่ว่าดูไม่จบ ปัดเลื่อนไปเลื่อนไป เออเนี่ยความรู้มันเริ่มมันเริ่มตีกันแล้วนะสองคนจำรองกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่ง จะบอกว่า ไอ้ดูคลิปไม่รู้ก็ดังไม่ดังนะแต่ก็ก็ดังนะผู้ติดตามเยอะนะ เขาก็จะจำต่ำคลิปสไตล์ให้ความรู้ทุกคน เพื่อนเพื่อนออกมาร้อนว่ะ เขาจะทำคลิปอันนี้เขาจะบอกว่าช่วยแชร์ช่วยแชร์คลิปเขาช่วยโน่นจัน เขาว่าไม่ต้องดูจบ ไม่ต้องดูจบไม่ต้องดูจบก็ได้ แกทำคลิปไอ้ เด็ด